หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 2 ประจำวันพุธที่ 6 ตุลาคม 2564 รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น และก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูนพันธ์วัฒนวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับวันนี้ SET Index ก็พักยกกันนิดนึงนะครับ วันนี้เราปิดลบไป 5 จุดนะครับ ปิดที่ 1,619 จุดนะครับ ก็หลุดแนวรับสำคัญลงมานิดหน่อยนะครับ ในภาพรวมนะเราติดลบกันประมาณ 0.3% นะครับ ในขณะที่เอเชียโดยเฉลี่ยนะครับ วันนี้บวกไป 0.2% แล้วก็อาเซียนเนี่ยมาแรงมากนะครับ บวกโดยเฉลี่ย 1% นะครับ คือประเด็นของตลาดหุ้นในเอเชียวันนี้นะครับ คือภาพเนี่ยจริงๆมันก็ยังคล้ายๆเมื่อวานนะ ก็คือฝั่งของเอเชียเหนือน่ะยังคงถูกเทขายอย่างต่อเนื่องแม้ว่าตอนเช้ามันจะเปิดดีนะครับ อย่างเกาหลีใต้เองนะครับ หุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะก็ยังคงถูกเทลงต่อเนื่องนะครับ เช่นเดียวกับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็มีประเด็นว่าพอได้นายกคนใหม่ปั๊บเนี่ยเขาก็กลัวว่านายกคนใหม่เนี่ยจะมีการขึ้นภาษีหรือเปล่า ก็เป็นประเด็นที่กดดันตลาดหุ้นญี่ปุ่น ส่วนในฝั่งของฮ่องกงเองนะครับ หุ้นเทคโนโลยีก็ยังคงถูกเทอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าได้กลุ่มพวกน้ำมันอ่ะก็มาช่วยได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยเอเชียเหนือน่ะก็ยังคงหนักหน่วงนะครับ แต่ว่าในฝั่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ หรือว่าอาเซียนเราน่ะวันนี้นี่มาดีมากๆเลยนะครับ กัวลาลัมเปอร์นะครับ มาเลเซียเนี่ยบวกไปถึง 2% นะครับ ฟิลิปปินส์บวกเป็น 1% อินโดนีเซียเนี่ยบวกมา 2% นะครับ คืออาการที่เราเห็นอาเซียนมาแบบนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันน่าจะเป็น basket order เลย คือสั่งซื้อทั้ง region เลยนะครับ แต่ว่ามันแปลกว่า อ้าว ถ้ามากันทั้ง region นะครับ มาทั้งภูมิภาค แล้วประเทศไทยหายไปไหนล่ะนะครับ ทำไมวันนี้ประเทศไทยไม่ขึ้นนะครับ ทั้งๆที่เมื่อวานเนี่ยนะครับ สภาตลาดทุนหรือว่าเฟดโก้นะครับ ก็ออกมาบอกว่าแหมมีความมั่นใจมากว่า ในช่วงไตรมาส 4 นี่นะ ฝรั่งเนี่ยจะต้องมาหวดหุ้นบ้านเราอย่างน้อยเนี่ย 20,000 ล้านแน่ๆเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ประเทศไทยหายไปไหนนะครับ ผมก็พยายามหาเหตุผลนะว่าทำไมวันนี้ไทยแลนด์ไม่ไปเหมือนอาเซียนนะครับ ก็พอจะเดาๆได้สัก 2-3 เรื่อง เรื่องที่ 1 คือต้องบอกว่าโครงสร้างตลาดหุ้นเรานะครับเป็นตลาดหุ้นแห่งความขวัญอ่อนนะ บางทีนะเห็นข่าวอะไรแม้ว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวกับเรานะ เราก็ขอลงไว้ก่อนนะครับ อย่างเช่นสมัยก่อนก็จะเป็นเรื่องของ China Evergrande ใช่ไหมแทบจะไม่เกี่ยวกันเลยก็ขอลงด้วย หรือแม้กระทั่งเรื่องของการลด QE หรือจะขึ้นดอกเบี้ยที่อเมริกานะครับทั้งๆที่ประเทศเราเองก็ไม่เคยได้ liquidity เหล่านี้เลยนะครับก็ขอกังวลไปกับเขาด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็มีความกังวลอยู่เรื่องนึงผมเห็นในช่วงบ่ายนะก็คือตัวของดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ก็เด้งขึ้นมาแต่ปรากฏว่าดาวโจนส์ฟิวเจอร์ในภาคบ่ายนะมันเป็นภาพของติดลบกันมา200ถึง300จุดเลยก็เลยทำให้นักลงทุนไทยรวมถึง fund manager ไทยก็แอบเสียวๆนะก็เป็นภาพของการลด position กันในช่วงของภาคบ่าย อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วง2วันที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยนะก็เรียกว่าหล่อกว่าเพื่อนนะครับก็คือ outperform เพื่อนๆมาโดยตลอดแล้วก็ในช่วงวัน2วันนี้เองเนี่ยเราก็เพิ่งผ่านระดับแนวต้านสำคัญคือ 1,620 นะเพราะงั้นพอผ่านแนวต้านมาได้นะมันคงจะต้องแบบขอพักกันนิดนึงนะครับก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลเหล่านี้ที่ทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้ไม่ไปเหมือนอาเซียนนะครับก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้เราแพ้ทั้งเอเชียแล้วก็แพ้ทั้งอาเซียนโดยเฉลี่ยนะครับ คราวนี้มาดูการเคลื่อนไหวของ SET Index ในตอนเช้านะครับคือตอนเช้าน่ะตอนตลาดเรากำลังเปิดเอเชียน่ะยังอยู่ในแดนบวกนะเราก็เลยได้อานิสงส์นะบวกเบาๆประมาณสัก2จุดจากนั้นในช่วงเช้าน่ะมันก็ไม่มีประเด็นอะไรเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะเราก็เป็นภาพของการ sideway บวกๆลบๆกันในช่วงเช้านะครับแต่ว่าภาคบ่ายน่ะส่วนใหญ่เราจะเล่นกันอยู่ในแดนลบนะครับแล้วก็ตอนประมาณสักเกือบๆบ่าย3โมงนะครับ SET Index ก็ไปทำจุดต่ำสุดนะครับที่ 1,617 จุดนะครับแล้วก็เริ่มมีแรงซื้อกลับมาเบาๆนะครับแต่ด้วยความที่ว่าดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะมันลบกัน 200-300 จุดในช่วงท้ายตลาดอ่ะก็เรียกว่าแรงซื้อก็มาไม่ไหวนะครับสุดท้ายตลาดหุ้นก็ปิดที่ 1,619 จุดนะก็ต่ำกว่า 1620 ละนะครับก็เลยเป็นภาพที่แหมน่าเสียดายไปสักนิดหนึ่งสำหรับวันนี้นะฮะ คราวนี้มาดูหุ้นที่ผลักดันตลาดในเชิงบวกกันวันนี้นะครับ หลักๆเนี่ยหุ้นกลุ่มพลังงานก็ยังคงทำได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นปตท.ปตท.สผ.นะครับบ้านปูไทยออยล์นะก็ประเด็นเรื่องของราคาน้ำมันดิบที่อยู่ในระดับสูงนะครับเมื่อเช้านี้ก็พุ่งขึ้นไปด้วยรวมถึงถ่านหินก็บวกกันถล่มทลายนะครับ 12% มั้งน่าจะไม่ผิดนะครับแล้วฝั่งของโรงกลั่นเองก็ได้ข่าวดีด้วยนะครับหลังจากซาอุเนี่ยก็ประกาศลดราคานะครับ น้ำมันดิบให้กับโรงกลั่นในเอเชียด้วยนะครับก็ได้กลุ่มของพลังงานช่วยนะครับพยุงตลาดได้นะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นกลุ่มปิโตรเคมีนะเริ่มขยับมากับเขาบ้างนะครับวันนี้ IVL เนี่ยขยับบวกไป 4% นะครับก็เขาบอกว่าครึ่งปีหลังเนี่ยงบของ IVL ก็น่าจะยังคงดีอยู่นะเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ PET นะครับหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าเพชรเนี่ยก็ยังคงมีอุปสงค์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งเรื่องของการเรียกว่าสต็อก สินค้ากันเพราะว่ากลัวเรื่องของ supply chain มันจะสะดุดนะก็เป็นภาพของการเร่งเข้ามาซื้อกันนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งแม้ว่าจะไม่ได้ดึงตลาดขึ้นเท่าไหร่นะแต่ผมว่าทรงมันเริ่มใช้ได้นะเพื่อนๆลองไปดูกลุ่มของ สื่อนะมีเดีย สังเกตดูนะเริ่มตั้งทรงดีๆแล้วนะตัวหลักๆหลายๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Plan B เนี่ยโอ้โห volume เข้ามา3วันติดละนะครับ VGI นะครับ BEC ก็เริ่มทรงดีมากเลยนะครับหลังจากมีข่าวว่าอเจ้าภาค2เนี่ยเตรียมที่จะถ่ายทำกันแล้วนะครับรวมถึง Workpoint ด้วยก็ทรงดีเลยนะครับก็อาจจะเป็นภาพคล้ายๆว่าเป็นกลุ่มเปิดเมืองแถว3นะเริ่มกลับมามองกันแล้วนะครับ คราวนี้หุ้นที่กดตลาดในเชิงลบวันนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ก็นำโดย Delta นะก็เป็นภาพของการซึมลงเกือบๆ 3% ก็กดตลาดไปมาสัก1จุด ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของ packaging นะครับ SCGP เนี่ยนะครับก็คือทิศทางของไตรมาส3เนี่ยงบอาจจะชะลอลงกันบ้างนะเป็นภาพใน short term ในระยะสั้นแต่ว่าปีหน้าก็ยังเป็นปีที่ดีอยู่แสดงว่าน้ำหนักของความกังวลเรื่องของงบไตรมาส3ก็ยังคงมีอยู่ที่หุ้นตัวนี้นะครับ ส่วนกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นอกจากเดลต้าก็จะเป็นประเด็นเรื่องของความกังวลเรื่องน้ำท่วมนะครับเรื่องของ supply chain ที่มันสะดุดกันในต่างประเทศเรื่องของชิปขาดแคลนรวมถึงเรื่องเงินเฟ้อในระดับสูงที่เมืองนอกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นศัตรูของหุ้น growth นั่นเองนะครับ เพราะจะเห็นว่าหน้าหุ้นในวันนี้นะครับก็ยังเป็นหน้าหุ้นพลังงานยังคงโดดเด่นอยู่เช่นเดิมครับแล้วก็หุ้นกลุ่มเปิดเมืองแถว3น่ะเริ่มมีการตั้งทรงกันละนะครับอย่างกลุ่มสื่อลองไปเฝ้าดูกันนะครับ ส่วนกลุ่มที่เรียกว่าชะลอการเล่นลงไปก็จะเป็นพวก growth stock ต่างๆก็เป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็อาจจะรวมไปถึงกลุ่มโลจิสติกด้วยเพราะว่าพออิเล็กทรอนิกส์ slow เนี่ยคนก็กังวลว่าจะทำให้ กิจกรรมการขนส่งต่างๆมันจะชะลอลงด้วยหรือเปล่าก็ดึงให้กลุ่มของโลจิสติกเนี่ยมันก็ซึมๆลงมานิดหน่อยนะครับ คราวนี้มาดูกลุ่มผู้เล่นในตลาดกันบ้างนะครับวันนี้นักทุนสถาบันก็ขายติดต่อกันเป็นวันที่2นะครับวันนี้ขายไป181ล้านบาท รวม2วันนะก็ขายไปกลมๆละประมาณสัก900ล้านบาทส่วนนักลงทุนต่างชาตินะครับก็พลิกจากซื้อมาเป็นขายในวันนี้นะครับวันนี้ขายไป 1,263 ล้านบาทนะครับซึ่งภาพมันก็ยังเป็นภาพคล้ายๆเมื่อวานนะคือเรากำลังอยู่ในจุดที่เป็นแนวต้านหรือว่าแนวรับสำคัญนะครับบริเวณ 1,620 นะครับมันเป็นจุดที่มันคาบเกี่ยวกันมันก็จะมีแรงซื้อแรงขายสลับกันค่อนข้างเยอะหน่อยในบริเวณนี้นะครับ ส่วนมูลค่าการซื้อขายในภาพรวมนะครับก็อยู่ที่ 97,659 ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ประมาณสัก 9% นะครับก็อาจจะสะท้อนได้ว่าการแลกหุ้นกันบริเวณแนวต้านสำคัญหรือแนวรับสำคัญเนี่ย1620 ก็ น่าจะใกล้จะจบแล้วล่ะนะครับพอมันแลกหุ้นกันมากขึ้นเรื่อยๆวอลุ่มก็เริ่มเปิดขึ้นละ แสดงว่าเขาเกิดคนขายก็อาจจะขายหมดละหรือคนซื้ออาจจะซื้อแล้วหมดแรงละนะครับเดี๋ยวก็รู้ละแต่ผมเดานะผมเดาว่าควรจะเลือกขึ้นนะเพราะผมยังให้น้ำหนักเรื่องของ ปัจจัยในประเทศมากกว่านะครับเรื่องของพัฒนาการในเรื่องของ การควบคุมนะครับเรื่องของโควิด -19 ที่ดีขึ้นนะครับเรื่องของการเปิดเมืองที่กำลังมาเรื่อยๆแล้วก็เมื่อเช้าอย่างที่เล่าให้ฟังในการ ATO คือแม้ว่าเราจะเห็นพายุที่ก่อตัวที่ฟิลิปปินส์นะแต่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาก็ชี้ว่า พายุลูกนี้มันควรจะม้วนขึ้นไปทางด้านทิศเหนือนะครับซึ่งด้านทิศเหนือเนี่ยนะครับตัวของเขื่อนเราทั้งภาคเหนือภาคอีสานน่ะก็มีพื้นที่รองรับน้ำได้อีกพอสมควรนะครับเขื่อนในภาคเหนือได้อีกประมาณสัก 50% แล้วก็ในภาคอีสานนะได้อีกประมาณสัก20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดว่ามันม้วนขึ้นไปทางด้านทิศเหนือจริงเนี่ยนะครับก็คิดว่าเขื่อนก็น่าจะเอาอยู่นะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกังวลกันมากเกินไปนักนะครับ สุดท้ายนะครับมาสู่ประเด็นที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับ ด้วยความที่ตลาดหุ้นน่ะมันอยู่ในจุดก้ำกึ่งนะ 1,620 นะก็ต้องบอกว่าเวลาที่เราอยู่บนจุดก้ำกึ่งเนี่ยทุกๆปัจจัยนะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ยมันถูกสามารถหยิบเอามาขับเคลื่อนตลาดได้หมดเลยนะครับก็พูดง่ายว่าหมาเห่าก็พร้อมวิ่งนะไม่วิ่งขึ้นก็วิ่งลงเพราะฉะนั้นวิธีการเล่นหุ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยผมคิดว่า คงจะต้องไปดูหน้างานเอานะครับว่าตลาดมันจะเลือกขึ้นหรือว่าเลือกลงนะครับว่าจะเอาประเด็นอะไรมาพูดคุยกันนะครับซึ่งคืนนี้เนี่ยเท่าที่เช็คดูมันก็ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นเท่าไหร่มีเพียงเรื่องของตัวเลขนะครับADP Non Farm Payroll นะครับการจ้างงาน ภาคนอกภาคเกษตรซึ่งปรากฏว่าออกมาก็ดีกว่าคาดด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าตลาดหุ้นอเมริกาเปิดเนี่ยจะตอบรับประเด็นบวกนี้อย่างไรนะครับงั้นสรุปวิธีการเทรดในวันพรุ่งนี้นะก็คือไปดูเอาหน้างานก่อนนะครับว่าตลาดมันจะเลือกเล่นทางไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้1620มันเป็นจุดก้ำกึ่งจริงๆนะครับแนวต้านถัดไปมัน1630ก็พูดง่ายว่าขึ้นอีก10จุดในขณะที่แนวรับถัดไปนะมันก็คือแกลบที่เปิดทิ้งไว้คือบริเวณ 1,609 จุดก็ลงได้9จุดเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้10เสีย9เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างก้ำกึ่งมากนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้รอให้ตลาดเปิดก่อนรอให้ตลาดเลือกทางก่อนก็ได้แล้วเราค่อยว่ากันนะครับซึ่งผมคิดว่าส่วนใหญ่เวลาตลาดมันจะเลือกทางจริงๆของมันนะให้เวลาเขาประมาณสัก 10-15 นาทีนะครับให้เขาเสพข้อมูลก่อนนะครับอาจจะเสพเรื่องของตลาดหุ้นในต่างประเทศว่ามันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวมันก็จะเลือกทางของมันละเรารอตอนประมาณสัก 10:20 10:30 นะครับค่อยเลือกทางว่าเราจะเล่นยังไงกันละกันนะครับ เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็แนะนำรายการให้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ในช่วงค่ำๆครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ